สวัสดีครับ วันนี้มาเจอรถ Volvo FH440 ครับของบริษัทพัฒนาจักรกล คันนี้ ลากรถของบริษัท SUMITOMO มานะครับ วันนี้ก็จอดอยู่ เราก็เลยถือโอกาส พามาดูรถสวยๆกันเลยนะครับ คันที่จอดอยู่น่าจะรอเวลาที่ออกไปส่งรถ เจ้าคันนี้ครับเดี๋ยวเราดูรวมๆก่อนเลย นะครับ นี่ครับ คันนี้เป็น FH 440 แรงม้าครับ ตัวนี้เป็น น่าจะรุ่นขับ 2นะครับ ขับ 4 น่าจะเป็น 6x4 นะครับตัวนี้ เป็น Volvo FH 440 6x4 ครับ เราดูรูป อันนี้ชุดหาเทรลเลอร์ของบริษัทพัฒนาจักรกลนะครับ แล้วก็ มา ลากเจ้าตัว SUMITOMO มาครับ SUMITOMO เป็นของบริษัท รวมโชควิศวการนะครับ เป็น SUMITOMO รุ่น LS 118 RH5 ครับตัวนี้ มาดู รวมๆก่อน เป็น SUMITOMO รุ่นเก่า ดูรูปทรงก็รู้ครับว่าเป็นรุ่นเก่า รุ่นเก่าเลยตัวนี้ ใหญ่พอสมควรครับตัวนี้ นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ มาได้เฉพาะท่อนที่เป็น ชุดขับอย่างเดียวครับ ท่อนที่เป็นแขนพวกอะไรเนี่ยไม่ได้เอามาด้วย เพราะว่าน่าจะมันจะยาวมากแล้วคงจะต้องแยกมากับอีกคันหนึ่งนะครับ เรามาดูตัว SUMITOMO มั่ง นะครับ โอ้โหมันเริ่มเลย คันใหญ่มากครับคันนี้ ดูครับ นานๆเราจะเห็นรถ ขุด ทรงแปลกๆสักที แล้วก็เป็นรุ่นใหญ่ๆด้วย เจ้าตัวนี้ SUMITOMO ครับ SUMITOMO ส่งเข้าประกวด สวยเลยครับ ข้างบนน่าจะเป็นตัวที่ไว้เกี่ยวสลิง นะครับ ดูเจ้าแท็กเขาก่อน แท็กเขา ใหญ่มากครับ เริ่มเลย ครับ แต่ตอนนี้คันนี้ก็เป็น Volvo FH440 นะครับ คันนี้ผมเห็นบ่อยนะครับ ลากพวกเครื่องจักรกลหรือว่ารถขุด ขนาดใหญ่นะครับ บริษัทนี้เขารับงานใหญ่ๆอยู่แล้ว นะครับ พอดีวันนี้เรา ผ่านมาแล้วก็มาเจอพอดีเลย เราก็ขอเก็บรูปรถ สวยๆเอาไปฝากพี่น้องกันนะครับ นะครับ บริษัทนี้ก็เป็นสีแดงขาว นะครับแล้วก็ตัดกับตัว ด้านหน้าที่เป็นสีดำของ Volvo ก็สวยงามไปแบบครับ แล้วก็ดูโหดดีด้วย นะครับดูรวมๆก่อน ดูด้านหน้ามั่ง ด้านหน้าก็แวบเลยครับ ปุ๊บ ตัวนี้มาพร้อม หัวกิ้งก่าครบเลยเจ้าตัวนี้ นะครับ เห็นไหมครับ กระจกของคงมองข้าง ลงตัวเลยครับหัวกิ้งก่าครบสมบูรณ์คันนี้เป็นคันที่60ครับ เดี๋ยวดูรวมๆก่อน พอดีเราไม่เจอพอขอรอ เราก็เลยรีวิวรถไปก่อนนะครับ แล้วก็ยังไง วันนี้เราพามาชมรถสวยๆกันแล้ว แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ครับวันนี้สวัสดีครับ